สวัสดีค่ะกนกพรประสิทธิ์ผลนะคะต่ายขอแทนตัวเองว่าต่ายแล้วกันนะคะเป็นผู้อำนวยการสำนักสื่อดิจิทัลที่ดูแล สื่อดิจิทัล product ต่างๆของไทย PBS ซึ่งใน session แรกนะคะท่านมนเทียนได้พูดถึงไปแล้วนะคะว่า ไทย PBS คือสื่อสาธารณะและคิดว่าคงจะเป็นสื่อที่หลายๆท่านได้รู้จักได้ใช้บริการได้เป็น partner ภาคีร่วมกันวันนี้ต่ายมีทั้งหมด4หัวข้อย่อยๆนะคะที่อยากจะให้รู้จัก วันนี้มี case study ค่ะว่า สื่อในฐานะที่เราเป็นสื่อสาธารณะรวมถึงอาจจะเป็นตัวแทนของสื่อภาคเอกชนด้วยว่าปัจจุบันนี้ทำอะไรเพื่อการเข้าถึงของ กลุ่มเปราะบางหรือผู้พิการบ้างนะคะ4 case study นี้จะเป็น4 case study ที่จะเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็อาจจะไปเร็วๆบ้างแล้วก็อาจจะมีคลิปวิดีโอบ้างนะคะในตัวสื่อ4เรื่องนี้นะคะ Web Accessibility ไปเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ได้พูดถึงไปใน session เมื่อสักครู่นี้ค่ะเว็บถือเป็นแพลตฟอร์มแรกๆเลยที่ทุกองค์กรสื่อต้องมีและแต่จะบอกว่า Web Accessibility เนี่ยของไทย PBS ปัจจุบันเนี่ยนะคะต้องขอบคุณสดรด้วยนะคะที่สดชนะคะที่ได้ทำให้เกิดการอบรมนะคะแล้วก็การประกวดที่เพิ่งผ่านไปเมื่อ 23 พฤษภาคมนะคะถ้าแต่จำไม่ผิดและนี่คือ 13 หลักเกณฑ์นะคะที่เขาใช้แต่ก็เพิ่งก้าวเข้าไปสู่ในวงการของ Accessibility แบบหลังๆนี้เยอะมากขึ้นและพบว่าเขามีหลักเกณฑ์มี หลักเกณฑ์ที่1คือเรื่องของ13หลักเกณฑ์นี้หลักเกณฑ์ที่2ก็คือเรื่องใช้เครื่องมือหรือโปรแกรมในการตรวจสอบและหลักเกณฑ์ที่3ก็คือใช้ผู้พิการเองเป็นผู้ที่ตรวจแบบเรียกตรวจแมนนวลเลยนะคะซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าพูดแทนคนทำงานสื่อจะรู้เลยว่าอุปสรรคปัญหาของการทำเว็บเนี่ยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ความสำคัญนะคะโดยเฉพาะสื่อที่เป็นการที่มีข่าวนะคะจำนวนมากๆต่อวันต้องมีต้นทุนในการทำเว็บมีต้นทุนในการทำคอนเทนต์ เราเคยแต่ยกตัวอย่างแต่เคยจ้างนัก develop นะคะพัฒนาเว็บที่รองรับ W3C ก็พบหลายๆปัญหาเลยว่านักพัฒนาหลายๆกลุ่มที่ก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการพัฒนา coding เพื่อให้รองรับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาแค่คอนเทนต์ผู้รับสารหรือว่าคนที่เป็นสื่อเองนะคะแม้กระทั่ง resource หรือว่าผู้ที่จะเป็นผู้พัฒนาก็เป็นสิ่งที่ขาดแคลนอยู่เหมือนกันนะคะปัจจุบันนี้นะคะเว็บไทย PBS ก็เพิ่งได้รับรางวัล1ใน50ของเว็บภาครัฐนะคะและเราคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้นะคะโดยเฉพาะเว็บในประเภทของสื่อที่เป็น information หรือเป็นข้อมูลที่จำเป็นนะคะในปัจจุบันนี้เนี่ยเว็บไซต์นะคะไม่ใช่แค่เพียงที่ไทย PBS เนี่ยจะสนใจเกี่ยวกับเว็บข่าวเท่านั้นแต่ยกตัวอย่างสไลด์นี้เป็นตัวอย่างของ เลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นอีเวนต์แห่งชาติของเราที่ผ่านมาเลยนะคะ เมื่อ 14 พฤษภาคม ในตัวเว็บไซต์ นอกจากจะเข้าเกณฑ์แล้วนะคะ ข้อมูลต่างๆ ปัจจุบันนี้เว็บไซต์จะต้องเพิ่มคอลัมน์ที่เกี่ยวกับการบริการเสียงและบริการภาษามือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาใด ๆ ก็ตามแต่ แล้วก็รวบรวมออกมาเป็นอีกหนึ่งเมนูพิเศษนะคะ ให้กับการเข้าถึงด้วย นอกจากนั้นมี ทางซ้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของการรวบรวมเสียงนะคะ เป็นสำหรับ การอ่านข่าวให้ฟัง อันที่สองก็คือเรื่องของ Big Sign หรือภาษามือก็แยกเมนูอีกนะคะ แล้วก็ทำลิงก์ตรงนะคะ ก็เป็น election for blind election for deaf นะคะ ซึ่งเพื่อที่จะให้การเข้าถึงเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้น แม้แต่เมื่อเรามีเวทีดีเบตใหญ่ สมัยก่อนหรือว่าทุกครั้งที่ผ่านมาการดีเบตนะคะ เราก็จะคำนึงถึงหน้าจอผู้ชมที่เป็นกลุ่ม mass นะคะ จากนั้นเราก็ต้องเพิ่มจอเป็น multi view มากขึ้น การเพิ่มจอตัวนี้ก็จะคำนึงถึงจอที่เป็นล่ามภาษามือนะคะ เพื่อที่จะให้มีการเข้าถึงได้นะคะ ถัดจากตัวเรื่องของเว็บ Accessibility ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งคงไม่หยุดเพียงเท่านี้ คงยังมีอีกหลาย ๆ เว็บค่ะ เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าการ apply นะคะ แต่สิ่งนี้แต่อยากจะให้ข้อสังเกตก็คือว่า สมัยก่อนเราจะรู้เลยว่าทุกครั้งที่เราขึ้นรับรางวัล หรือการประกวดใด ๆ ก็ตาม เรามักจะคำนึงแต่เรื่องคอนเทนต์ รางวัลข่าว ข่าวเพื่อสิทธิข่าวสิ่งแวดล้อม คือโฟกัสที่ตัวคอนเทนต์ เพิ่งจะมีรางวัลเนี่ยค่ะที่เป็นรางวัลเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม หรือเกี่ยวกับการเข้าถึง ซึ่งตรงนี้แต่คิดว่ามันเป็นจุดดีอันนึงที่ทำให้ วงการของคนที่พัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยได้เข้าใจว่าอ๋อไม่ใช่เรื่องคอนเทนต์อย่างเดียวนะที่ควรจะพัฒนาแพลตฟอร์มก็เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่ออะไรนะคะก็จะได้มี โฟกัสที่ชัดเจนมากขึ้น อันที่สองคือเรื่อง Big Sign เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไทยพีบีเอสภูมิใจมาก แล้วก็สำนักคือแต่ก็จะเป็นคนที่คิดชื่อตัวนี้แหละ จริงๆ เรามีภาษามือ ภาษามือคือ sign language นะคะ แต่ทำยังไงให้ภาษามือใหญ่ขึ้น ชัดขึ้น ดูได้เต็มตามากขึ้น ซึ่งแน่นอนในทีวีคงทำได้ยาก เพราะในทีวีจะเซิร์ฟหรือว่าบริการให้กับคนกลุ่มหลักใช่ไหมคะ แล้วก็มีจออยู่เล็กๆนะคะ ซึ่งปกติแล้วไทยพีบีเอสทำคอนเทนต์รองรับภาษามือเนี่ยตามกฎเกณฑ์อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมากกว่าที่กสทชกำหนดอยู่แล้ว แต่ว่าการบริการที่มากไปกว่านั้นสามารถทำได้บนแพลตฟอร์มดิจิทัลได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ Big Sign เนี่ยก็คือเป็นภาษาหรือว่าเป็นแคมเปญย่อยๆ ที่เราทำให้มันเกิดการเข้าใจง่ายๆ Big Sign เกิดขึ้นมาครั้งแรกเลยเมื่อตอนที่มีเหตุการณ์การถ่ายทอดสดการเลือกตั้งปี 62 เพราะการเลือกตั้งการทำข่าวสารเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนพิการนะคะหรือว่าใครก็ตามแต่ต้องได้รับข้อมูลที่เท่าเทียมกันในเชิงของ balance ของ news ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ครั้งแรกเลยก็คือเราทำเมื่อตอนมีนาคม แล้วก็ไปถือโอกาสในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันภาษามือโลก หลังจากนั้นก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเป็น news หรือเป็น non news นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เราต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า ภาษามือเวลาที่ทำเนี่ยก็จะมีเรื่องของงบประมาณ มีเรื่องของการนัดหมายล่ามนะคะ มีเรื่องทรัพยากร มีการตัดต่อ มีการนำไปเผยแพร่ มีการประชาสัมพันธ์อีก ดังนั้นเนี่ยการที่ทำกับคอนเทนต์ประเภทข่าว ข่าวจะมีอายุสั้น ผ่านวันหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็หมดอายุแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยโฟกัสแรกของเราก็เลยเน้นกับการทำคอนเทนต์ประเภท non news เช่น ละครสารคดี วาไรตี้ต่างๆ เราก็ไป survey เลยค่ะว่า คนหูหนวกเนี่ยโดยปกติวิถีชีวิตเนี่ยอะไรคือคอนเทนต์ที่เขาขาดแล้วอยากจะได้ นอกเหนือจากเรื่องข่าวนะคะ แต่ว่าข่าวจะทำในเฉพาะวาระหลักใหญ่ๆ เช่นเลือกตั้งประชุมสภานะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ Big Sign ก็ได้ถูกเผยแพร่ไป แล้วก็มีความร่วมมือกับสมาคมคนหูหนวกไปนะคะ แล้วก็มีกลุ่มล่าม เราได้รู้จักกลุ่มภาคีเยอะมากขึ้นนะคะ การโปรโมทรายการก็จะมาเป็นล็อตนะคะ งบประมาณก็จัดสรรมาเป็นปีว่าปีนี้เราจะทำกับรายการกลุ่มไหนกี่ตอน โดยปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าล่าสุดเลย ก็ถือเป็นต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องที่แบบภูมิใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นนวัตกรรม คือภาษามือในการเมือง อย่างที่ได้บอกค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามีภาษาใหม่ๆเกิดขึ้นมาก โดยเฉพาะในเรื่องการเมือง แลนสไลด์ชื่อนักการเมืองคนใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เราต้องการภาษามือต้องการ ชื่อต่างๆของนักการเมืองเนี่ยปรากฏว่าสมาคมคนหูหนวกก็ต้องมีการประชุม ภาพที่แต่โชว์ให้เห็นนี้คือเขาต้องไปประชุมกันก่อนเพื่อบัญญัติศัพท์ล่ามภาษามือที่ถูกต้องและเป็นมาตรฐาน โดยที่ไทยพีบีเอสก็เข้าไปร่วมมือด้วย จนกลายมาเป็น เรื่องของการ educate เรื่องภาษามือเป็น vocabulary ชุดใหม่ขึ้นมา ก็มีทั้งเรื่องศัพท์การเมืองนะคะ มีทั้งเรื่องของชื่อบุคคลนะคะ มีทั้งเรื่องของชื่อพรรคนะคะ จะมีอยู่ 3 คลิปวิดีโอที่ออกมา ตอนนี้กำลังจะทำเวอร์ชันชุดที่ 2 ก็คือเพราะว่านักการเมืองตอนชุดแรกที่เราทำไปเนี่ย คือกลุ่มชื่อของแคนดิเดต ตอนนี้มีนักการเมืองที่ก้าวเข้ามาใหม่อีกล็อตหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่แคนดิเดตนะคะ ก็ต้องทำเติมเข้าไป นี่คือเขาเรียกว่าไม่ใช่ทำเพื่อรองรับอย่างเดียว อาจจะต้องมุ่งที่การพัฒนาโมเดลใหม่ๆนะคะคำศัพท์ใหม่ๆด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของ Big Sign นะคะ Big Sign ที่ทุกท่านเห็นนะคะ ก็จะมีรูปแบบหน้าตาแบบนี้เป็นภาษามือที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการแสดงผลนะคะ การแสดงผลเนี่ยมีจุดต่างๆ ไม่ใช่ว่านึกจะทำอะไรนะเพราะว่าต้องบอกว่าคนทำงานเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบไหนที่จะชอบ เราเคยคิดว่าเราอยากทำเป็นแบบแนวตั้งนะคะ เพราะว่าเทรนด์ของวิดีโอแนวตั้งกำลังมาแรงใช่ไหมคะ เราเคยคิดว่าเราจะทำจอหลักไว้บนจอล่างไว้ข้างล่าง แล้วเราก็พบว่าพอเราไปถาม คนหูหนวกก็บอกว่าจริงๆการมองสายตาของการมองระหว่าง2จอขึ้นลงกับมองซ้ายกับมองขวาในแนวนอนเขา prefer หรือว่านิยมแล้วก็มีความถนัดในการมองในแนวนอนมากกว่า Big Sign ก็เลย default หรือว่ามีค่าออกมาเป็นลักษณะของจอมองซ้ายกับมองขวา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรารู้สึกว่าบางทีเราต้องกลับไปถามกลับไป survey การแสดงตำแหน่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็มีการกำหนดขึ้น กว่าจะปรับมาลงตัวแบบนี้ก็มีการ feedback กันไปมาเพราะว่ามันมีขนาดที่พอเหมาะมีสี background ที่กวนตาไปไหมโลโก้ใหญ่เกินไปไหมนะคะจนมีการผลสำรวจต่างๆออกมา แม้กระทั่งไปสำรวจความพึงพอใจต่อการแสดงผลที่ออกมาว่าการแสดงผลเนี่ยนะคะสัดส่วนเนี่ย มากสุดเลยความพึงพอใจก็คือขนาดจอล่ามเนี่ยโอเคแล้วนะคะอันดับ2คือตัวจอรายการไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะดูแต่ล่ามอย่างเดียวจริงๆภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือตัวอากัปกิริยาของนักแสดง ก็มีผลนะคะดังนั้นเนี่ยขนาด2จอนี้ก็ไม่ใช่ว่าใหญ่เกินไปหรือเล็กจนเกินไปนะคะนี่คือตัวกราฟหรือว่าตัวเปอร์เซ็นต์ที่อันดับ3ก็คือการแสดงชื่อรายการที่เป็น text ก็ยังต้องการอยู่หลายๆสิ่งทำให้เราได้เรียนรู้ว่ามีการพัฒนาว่าตำแหน่งควรจะอยู่อย่างไรนะคะแล้วก็มีภาพแบบไหนนี่คือผลสำรวจของการแสดงตัว Big Sign ทีนี้ถัดมาไม่พอค่ะ หลังจากปล่อย Big Sign ไปประมาณปีกว่าๆนะคะก็เกิดวิภาเกิดขึ้นวิภาคือ OTT OTT เนี่ยเป็น Video on Demand หรือการชมย้อนหลังนะคะเราก็ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่แต่คิดว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกแล้วที่มีนะคะก็คือเวลาที่เราดูวิดีโอนะคะเราจะมีแถบ player ด้านล่างเราหยุดได้เล่นต่อได้เปลี่ยนภาษาได้นะคะเนื่องจากเรามี Big Sign ทำไมคนปกติกับคนหูหนวกที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะจะดูหนังเรื่องเดียวกันไม่ได้ทำไมเขาจะสื่อสารในจอที่แบบสามารถจะดูคอนเทนต์เดียวกันไม่ได้ก็ไปเกิดไอเดียตรงนี้ตอนที่เราไปสัมภาษณ์คนที่เป็นคนปกติแต่ต้องใช้ล่ามภาษามือเพราะเขาบอกว่าในครอบครัวเขาอะเขาต้องสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่นะคะด้วยภาษามือใน Family เดียวกันในครอบครัวเดียวกันการเสพคอนเทนต์เดียวกันไม่ควรมีข้อจำกัดของคนที่ มีวิธีการเข้าถึงที่แตกต่างกันก็เลยทำให้เกิดตัววิภาแล้วก็เติมฟังก์ชันของ ภาษามือเอาไว้ที่ player เลยคือสั่งพัฒนา Developer ตัวนี้ให้มีปุ่มตรงนี้พอกดปุ่มตัวนี้ปุ๊บจอ player ตัวนั้นเนี่ยก็จะสวิตช์นะคะเอา Big Sign ขึ้นมาอยู่ในเฟรมเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะดูละครไปพร้อมๆกันใน player เดียวกันได้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่ง feature หรือว่าหนึ่งฟังก์ชันบนบริการซึ่งแน่นอน บน traditional media บนทีวีคงทำไม่ได้แต่เราก็สามารถมาพัฒนาเทคโนโลยีอย่างที่บอกค่ะว่าดิจิทัลเนี่ยมันทำอะไรได้มากโดยเฉพาะการใช้นวัตกรรมแล้วก็รับชมได้แล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องฟังก์ชันนี้ขึ้นไปบน vipa.me ถือว่าเป็น Media Innovation เป็นนวัตกรรมสื่อเพื่อการเข้าถึงอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของตัววิภาที่พยายามทำ โดยใช้คอนเซปต์เป็นหนึ่งในฟังก์ชันของการโปรโมท OTT ของไทย PBS เลยนะคะ เรื่องของ Big Sign ที่อยู่บนวิภานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น feedback ค่ะ ท้ายสุดเนี่ยทุกครั้งต้องบอกว่าไม่ว่าจะทำพัฒนาอะไรออกมาเนี่ย feedback เป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ และเราต้องการมาก ๆ เพราะว่า เวลาที่เราทดสอบเว็บทดสอบคอนเทนต์ใด ๆ แน่นอนค่ะว่า เรายังมีกลุ่มหลาย ๆ กลุ่มที่เราสามารถทดสอบได้ แต่ว่ากลุ่มคนพิการเราก็ต้องไปหาคนตาบอดรู้สึกยังไง คนหูหนวกรู้สึกยังไง นี่ก็คือ feedback ต่าง ๆ ที่พยายามเอามาประชาสัมพันธ์ เอามาทำให้คนได้เรียนรู้ว่า มีข้อมูลที่ดีแบบนี้ยังไงนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นตัวบอกต่อได้ ส่วนที่ 3 ค่ะ ขออนุญาตไปเรื่องที่ 3 คือกลับกันบ้าง อันนี้คือ การคอลัมน์เรื่องอ่านให้ฟังนะคะ ก็คือ text to speech นั่นเอง text to speech หรือการอ่านให้ฟังเราร่วมมือกับบอทน้อยนะคะ บอทน้อยเป็นบริษัท tech ที่เรารู้จักกันดีอยู่ text to speech ปกติไทย PBS จะมีเว็บไซต์ข่าว และทุกเว็บไซต์ข่าวแน่นอน media ประเภทที่ 1 คือเป็น text หรือเป็นตัวหนังสือ ประเภทที่ 2 คือรูปภาพ ประเภทที่ 3 คือวิดีโอ นี่คือ 3 ประเภท media หรือสื่อที่อยู่บนเว็บไซต์ข่าวโดยปกติทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ แต่การมี audio หรือการมีเสียงจะช่วยในการทำให้ media มันครบเครื่องมากขึ้น แต่ต้องยอมรับนะคะปัญหาอุปสรรคอย่างที่แต่บอกไปว่าข่าวมีความอายุสั้นมากๆ เราคงไม่สามารถที่จะให้ผู้ประกาศมานั่งอ่านข่าวทุกชิ้น วันหนึ่งเนี่ยหลาย ๆ สื่อผลิตข่าวเป็น10เป็นร้อยชิ้นนะคะ ดังนั้นเราจะหาบุคลากรมานั่งอ่านข่าวทุกชิ้น แล้วถ้าเกิดมีการแก้ไข มีการอัปเดตข่าวก็ต้องมาอ่านใหม่อีก ซึ่งมันเป็นการเขาเรียกว่าหลายสื่อทำให้มีความไม่พร้อมในเรื่องนี้ในการผลิต เทคโนโลยีเรื่อง text to speech เนี่ยจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องใหม่ มีมานานแล้วและหลายเว็บไซต์ก็ใช้แล้ว เพียงแต่ว่าปัญหาอันนึงที่เราพบก็คือ มีความยากลำบากในการ learning มัน คำศัพท์แต่ต้องหาน้องคนหนึ่ง จ้างเด็กคนหนึ่งมาเพื่อทำการเป็น QA เป็น testing ทุกข่าวก่อนที่จะปล่อยออกไป ไม่ว่าจะเป็นมันมีศัพท์แสงใหม่ ๆ เกิดขึ้น ศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสถานที่คำเฉพาะ ยิ่งเป็นข่าวเกี่ยวกับสถาบัน ข่าวเกี่ยวกับ ศัพท์เรื่องที่มีความยากเนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ เรื่องของ Text to Speech ปัจจุบันนี้สามารถติดตามดูได้บนเว็บไซต์ข่าวของไทย PBS และนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย ปกติเริ่มต้นเราใช้เสียงที่เป็นเสียง standard เรียกว่าน้องเอวานะคะเป็นเสียงฟรีที่บอทน้อยเขามีให้ใช้ เริ่มต้นเมื่อ 29 พฤศจิกายนปี 64 จากนั้นเสียงนี้เป็นเสียงที่ไม่อัตลักษณ์เลย ฟังน้องเอวา ฟังเว็บไหนก็เป็นเสียงนี้ ดังนั้นก็เลยปรึกษากันว่าอยากได้เสียงผู้ประกาศของไทย PBS เอง นั่นก็คือเสียงของเสียงผู้หญิงคือคุณณัฐฐา นะคะเสียงผู้ชายก็คือคุณเจษฎาจี้สละคือเราต้องการที่พูดออกมาแล้วเนี่ยเรารู้เลยหลับตาแล้วรู้เลยว่านี่คือข่าวของไทย PBS เราเลยตั้งโปรเจกต์เป็นเสียงอัตลักษณ์นะคะเราเริ่มทำกับเสียงของคุณณัฐฐาเนี่ยวันที่ 20 ธันวาคมใช้เวลากว่าจะ implement เนี่ยนะคะของคุณณัฐฐาไปจนถึงมีนาคมเสียงของคุณณัฐฐาถึงได้เปิดขึ้นบนเว็บไซต์ใช้เวลาก็พอสมควรเลยทีเดียวคุณณัฐฐาก็จะมีแอปพลิเคชันในการพูดคำศัพท์ 2,000 คำเข้าไปเพื่อให้บอทเรียนรู้นะคะแล้วก็จำโทนเสียงของคุณณัฐฐาให้ได้ดังนั้นเว็บไซต์ปัจจุบันนี้ทุกข่าวที่เป็นเสียงคุณณัฐฐาคุณณัฐฐาไม่ได้พูดเอง แต่น้ำเสียงรู้เลยว่าใช่เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงตัวอย่างอีกทีนะคะหลังจากนั้นถัดมาเมื่อเดือนตุลาคมก็เริ่มพัฒนาเสียงผู้ประกาศข่าวชายนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปแค่ประมาณ2เดือนนะคะเสียงนั้นก็สมบูรณ์ก็พร้อมปล่อยเผยแพร่ได้ ช่วงแรกจะมีความยากลำบากนิดนึงแต่พอโมเดลเสียงใช้ได้แล้วเนี่ย เสียงที่2 3 4จะทำเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเสียงผู้ประกาศตอนนี้ก็เริ่มมาคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราไปเปิดฟังข่าวกีฬาแล้วคุณณัฐฐาอ่านเรารู้สึกว่าขัดขัดยังไงไม่รู้บอกตรงๆ ข่าวกีฬาแล้วคุณณัฐฐาอ่านหรือข่าวการเมืองแล้วกลายเป็นคุณข่าวการเมืองยังโอเคนะคะแต่ว่าข่าวบางข่าวมีเสียงอัตลักษณ์ใช่ไหมคะผู้ประกาศข่าวกีฬาเวลาพูดเนี่ยมันจะมีความเป็นกีฬากีฬานะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีผู้ประกาศที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คืออาจจะต้องไปแบ่ง category ของข่าวด้วยเสียงอัตลักษณ์ของผู้ประกาศประเภทนั้นๆด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น next step ต่อไปรวมถึงบอทน้อยก็ยังเสนอออกมาอีกว่าบางทีเนี่ยการอ่านข่าว ภาษาเหนือภาษาใต้นะคะภาษาอีสานเป็นภาษา local ท้องถิ่นน่าจะมีความเข้าใจมากกว่าอันนี้ก็เป็นอีก next step หนึ่งนะคะที่กำลังจะก้าวไปเหมือนกันนะคะตัวของบอทน้อยตัวนี้อาแต่ลองให้ฟังเสียงดูไม่แน่ใจว่า วิดีโอจะขึ้นหรือเปล่า
เตือน 7 จังหวัดริมแม่น้ำโขง เฝ้าระวังน้ำเพิ่มฉับพลัน 14-18 สิงหาคม กอนช.
อันนี้เวอร์ชันแรกๆสังเกตว่า
เตือนพื้นที่เสี่ยง 7 จังหวัดริมแม่น้ำโขง
พูดแล้วจะแบบ ยังไม่ smooth มากนักนะคะเวอร์ชันแรกๆแต่น้ำเสียงใช่เลยนะคะน้ำเสียงใช่เลย
อาจได้รับผลกระทบระดับน้ำแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน 14-18 สิงหาคม
<laughs> ถัดมานี่คือเวอร์ชันใหม่แล้วค่ะ ของคุณเจษฎานะคะ แฟ <laughs> นคลับแล้วค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ 47 หน่วย ผลไม่ตรงจำนวนบัตรต่อคนใช้สิทธิ์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ 47 หน่วย ทั้งแบ่งเขตต่อบัญชี หลังพบผลคะแนนไม่ตรงจำนวนบัตร และผู้มาใช้สิทธิ์เล็งนับใหม่ 11
เห็นไหมคะว่าพอเป็นเวอร์ชันหลังของผู้ประกาศชายเนี่ยเสียงนี่ไม่ใช่การอัดพูดเป็นเสียงที่ AI นะคะเอาไปจับ match กับ text แล้วก็แปลงโทนเสียงออกมาซึ่ง เสียงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ละตอนนี้มามีปัญหาเรื่องของการ learning ความหมายของคำ ซึ่งจะต้อง learning ไปเรื่อยๆจากเดิมแรกๆเรามีคำศัพท์ที่ผิดเยอะมากค่ะ อาจารย์มนเทียนอจุดมนเทียนหรืออำเภอมนเทียนถูกไหมคะมีหลายอย่างสัดส่วน 5/10 หมายถึงบ้านเลขที่หรือหมายถึงการพูดสัดส่วน นะคะมีหลายสัญลักษณ์ในตัวข้อความที่ต้องมีการตีความ แล้วต้องวกกลับไปถึงคนทำข่าวที่เป็นคนใส่ข้อมูลข่าวในเว็บไซต์ถ้าเกิดพิมพ์ คำย่อต้องเว้นวรรคนะคะคือต้องมีวิธีการเขียนที่ถูกลักษณะถูกบริบทของภาษาไทยด้วยมิฉะนั้นเนี่ยบอทเนี่ยก็จะรวนนะคะอ่านผิดความหมายมันก็เลยเป็นการพัฒนาคนเขียนข่าวและอีกอย่างหนึ่งประโยชน์อันหนึ่งที่ช่วยได้เลยก็คือช่วยตรวจคำผิดให้เรา <laughs> ช่วยตรวจคำผิดให้เราเหมือนกันก็กดน้องก็จะกดนั่งฟังไปถ้ามีคำสะกดผิดอะไรขึ้นมาปุ๊บบอทจะอ่านไม่ได้นั่นคือบางทีอาจจะเกิดจากการที่เราพิมพ์คำสะกดนั้นผิดเองด้วยซ้ำก็ทำให้เกิดการแก้ไขข่าวได้นะคะก็เป็นถือว่าเป็นประโยชน์ทางอ้อมที่ได้เพิ่มขึ้นนะคะปัจจุบันนี้นะคะก็สร้างไฟล์เสียงไปแล้วทั้งหมดเนี่ยมีไฟล์ที่อยู่ในข่าวที่เราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 64 ไปแล้วเนี่ยกว่า 17,000 ไฟล์นะคะแล้วก็ จำนวนการถูกคลิกอ่านก็กว่า 300,000 นะคะกว่า 300,000 คลิกแล้วแล้วก็ถ้านับเป็นเวลาแล้วจริงๆก็เรียกว่าเวลาเล่นเสียงเนี่ยก็มีจำนวนเพิ่มมากข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมีจำนวนความยาวแค่นิดเดียวนะคะไม่นานนะคะแล้วก็นี่คือข่าวอันดับหนึ่งที่ถูกคลิกอ่านมากสุดเรียกว่าเพิ่งจะมาทีหลังแต่ว่าเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนั่นเองนะคะเรียกว่าการอ่านข่าวการเมืองถือว่าเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจมากนะคะข่าวเดียวก็เรียกว่าฟังกันไปเยอะและนี่คือ next step ของ speech text to speech นะคะ next step คืออะไรก็เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันหยุดพัฒนาไม่ได้มันจะมีต่อไปเรื่อยๆก็คือบริการ Highlight Markup เวลาที่เราอ่านข่าวในเว็บไซต์เนี่ยเสียงไปแล้วแต่เราไม่รู้ว่า text มันอยู่ตรงไหนไฮไลท์จะวิ่งตามไปเหมือนคาราโอเกะนะคะจะวิ่งตามในข่าวไปอันนี้ก็ไปดูตัวอย่างของเว็บเมืองนอกที่เห็นเราชอบก็เลยลองให้ dev เนี่ยลองไปพัฒนาต่อถัดมาก็ไฟล์เสียงเหล่านี้ทำไมต้องฟังได้แค่บนเว็บไซต์เราจะบริการไฟล์เสียงนี้ให้กับ Smart Speaker นะคะของ Alexa ตอนนี้ถ้าบ้านไหนมี Alexa นะคะก็ถ้าพูดว่า Thai PBS News command นี้สามารถที่จะปล่อยข่าวเสียงออกมาได้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องทางการกระจายคอนเทนต์ประเภทเสียงที่เป็นอาจจะเป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนะคะก็คือ Smart Speaker นั่นเองโดยที่แล้วก็มี Google Assistant นะคะถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของการปล่อยไปยังพอดคาสต์ของสถานีวิทยุชุมชนสถานีวิทยุชุมชน200สถานีที่เชื่อมโยงกับไทยพีบีเอส Podcast เนี่ยจริงๆเขาต้องการข่าวเบรก ข่าวต้นชั่วโมง แต่ปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะทำรายการข่าวเบรกเฉพาะเสียงได้ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีข่าวให้เขาไปดาวน์โหลด จัด shelf ได้ว่า สถานีวิทยุชุมชนทางภาคเหนือ อยากได้ข่าวเฉพาะเรื่องไหนก็ดาวน์โหลดไปแล้วก็ไปจัด playlist ปล่อยได้นะคะ ก็เป็นหนึ่งบริการสาธารณะ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการเพิ่มอัตลักษณ์อย่างที่ต่ายบอกไปว่า เพิ่มเรื่องของเสียงที่เป็นเสียง local นะคะเสียงพื้นภูมิภาคมากขึ้น หรือเสียงที่เจาะกลุ่มเฉพาะคอนเทนต์ประเภทคอนเทนต์ข่าวกีฬาข่าวต่างประเทศมากขึ้นนะคะ สุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของการหลอมรวมกับทีวีค่ะ ออนไลน์ดิจิตอลเนี่ยจะทำแต่ดิจิตอลอย่างเดียว แต่ว่าทีวีเองก็ให้ความสำคัญเหมือนกันนะคะไทย PBS เองเนี่ยมีแคมเปญหนึ่งที่ชื่อว่า Drama for All Drama for All เนี่ยเป็นละครสี่เรื่องที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกการเข้าถึงได้เท่าเทียมกันทั้งคนหูหนวกและตาบอด สิ่งที่เขาทำและแคมเปญที่ปล่อยไปก็คือ ลองดูนะคะ
For All รูปแบบละครมิติใหม่ ความบันเทิงที่เข้าถึงผู้ชมทุกกลุ่ม ผู้ชมทั่วไป รวมถึงคนพิการทางการมองเห็นและการได้ยิน สามารถรับชมพร้อมกันได้อย่างเท่าเทียม วิธีการผลิตและการเขียนบทละคร ปรับใหม่ให้เหมาะสมต่อผู้ชมที่พิการทางการมองเห็น เติมเต็มทุกอรรถรสเติมเต็มทุกความบันเทิง ด้วยระบบ closed caption บริการคำบรรยายแทนเสียง และ Big Sign ภาษามือใหญ่เต็มจอสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน ไม่พลาดการเข้าถึงและความสนุก เตรียมพบกับละคร 4 เรื่อง ความทรงจำใหม่ หัวใจเดิม 14 และ 15 สิงหาคมนี้ Superman 21 และ 22 สิงหาคมนี้ ลิเก 100 ล้านวิว
ค่ะ
28 และ 29 สิงหาคมนี้อาชญากลคน 5G
ละครแบบนี้ทำยังไงคือแต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อ
4 และ 5 กันยายน
closed caption โอเค เรารู้อยู่แล้ว Big Sign เรารู้อยู่แล้วเพื่อคนหูหนวก แต่การเขียนบทเนี่ย คือมันจะไม่ใช่ AD อะค่ะ มันจะไม่ใช่เป็นการเลือกฟังเสียง audio description แต่มันจะเป็นการเขียนบทเพื่อให้เข้าใจในคนตาบอดได้เลยในตั้งแต่เขียนบทเลย เวลานักแสดงพูดก็พูดแบบว่าให้เข้าใจได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของแคมเปญ Drama for All และอีกอันหนึงก็คือการ อีกรายการหนึ่งอีกประเภทรายการหนึ่งก็คือการที่มีรายการครอบครัวเดียวกันที่สามารถที่จะสแกน QR code บนหน้าจอ แล้วก็สามารถจะชมสวิตแบบมี Big Sign ได้ เหมือนกับวิภาเมื่อสักครู่นี้ที่แต่ยกตัวอย่าง ไม่ใช่แค่ดูบนวิภาบนออนไลน์อย่างเดียว ถ้าที่บ้านต้องการดูรายการบนหน้าจอนะคะแล้วก็อยากจะดูแบบ Big Sign ก็สแกน QR code โดยใช้คือพยายามใช้จอทุกที่ให้มีความเชื่อมโยงกันนะคะก็จะทำให้การเข้าถึงเนี่ย สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ไม่ว่าจะเป็นรายการใด ๆ แต่ว่าก็จะมีเป้าหมายคือรายการแบบไหนล่ะที่ควรจะ เขาเรียกว่าสร้างการหลอมรวมกันแบบนี้นะคะประเภทของรายการนะคะและนี่คือสไลด์อาจสุดท้ายและที่แต่ทำตัว มีการไป สำรวจความพึงพอใจต่อบริการการเข้าถึงที่เราได้ปล่อยไปบริการต่างๆ กราฟสถิติเนี่ยเป็นสำรวจคนหูหนวก 200 กว่าคน แล้วก็คนตาบอด 200 คน ผลเนี่ยนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าบริการการเข้าถึง ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษามือ Big Sign Live Caption นะคะหรือว่า Closed Caption Audio Description มีความ ชอบไม่ชอบแตกต่างกันนะคะสองอันดับแรกเลยก็คือภาษามือกับ Big Sign นี่คือมาสูงมากนะคะเรียกว่า Big Sign นี่คือ มีความนิยมเพราะดูได้เต็มตากว่า ก็จะทำให้เราได้ไปพัฒนาต่อไปนะคะแล้วก็ สไลด์สุดท้ายก็เป็นสิ่งที่แต่อยากจะฝากว่าไม่ใช่ไม่เป็น quote ที่แต่พูดก็จริง แต่ว่าอยากจะย้ำว่าไทย PBS หรือว่าสื่อใด ๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยมีเราไม่ควรที่จะ เราควรจะ provide หรือว่าจัดเตรียมทุกบริการทุกการเข้าถึง เพราะทุกคนนะคะทุกคนในสังคมทุกคน ทั่วไปควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าถึงข้อมูลที่เป็นข่าว หรือข้อมูลที่เป็นวาไรตี้ก็ตามแต่ที่ดีและมีประโยชน์โดยที่ไม่มีข้อจำกัดใด ๆนะคะแล้วก็ฝากเอาไว้ถ้ามีคำแนะนำติชมใด ๆนะคะ ก็ยินดีเลยค่ะสำหรับ เรื่องของบริการการเข้าถึงจากไทย PBS ขอบคุณมากค่ะ